สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้บุภาทำตัวไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากเนาะผสมลายกันนิดหน่อย แต่ว่าลายนี้บุภาไม่ได้สอนถักไว้นะคะ ไม่ได้สอนถักไว้เนาะ ลายนี้นะคะ ไม่ได้สอนท่านผู้ชมถักไว้ แต่ว่า ให้เห็นตัวลายที่ผสมอะค่ะ ผสมกัน คือลายมันเป็นลายพื้นฐานเนาะผสมกับลายตัวดอกนะคะ ดอกที่เป็นสีสีเนี่ย ดอกที่เป็นแต่สีเอามาผสมกันค่ะ ก็ ให้ท่านผู้ชมดูว่าก็สวยในระดับหนึ่งนะคะ ก็สวยอยู่นะ อันนี้นะ ส่วนแขนนะแขนยาวแต่ว่าไม่ได้ยาวมาก แขนยาวนะคะ ไม่ถึงแขนจะลอยหน่อย จะลอยออกมานิดนึงนะคะ ตัวนี้นะให้ดูตัวเสื้อใกล้ๆเนี่ยค่ะ เป็นลายที่ง่ายๆนะ ตอนแรกก็ทำลายดอกนะคะ ต่อเหมือนเสื้อคอกระเช้าไปก่อน แล้วก็ทำลายตัวนี้ต่อลงมานะคะ แล้วก็เก็บคอ ก็หมายท่านผู้ชมดู ว่าเสื้ออันนี้เป็นเสื้อ ชายไม่ได้ยาวมากนะคะ ไม่ได้ยาวมากเนาะ เนี่ยค่ะ ถักด้วยลายง่ายๆ อีกลายหนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้มาสอนท่านผู้ชมไว้เนาะ แต่เพียงแต่ว่า ถักออกมาแล้วเอามาให้ท่านผู้ชมดูค่ะว่า เสื้อถักก็ใส่สวยได้ กระโปรงจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เป็นสีเขียวเข้มนะ เพียงแต่ว่าพอถ่ายออกมามันจะออกดำๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะ แจ้งไหมก่อนนะ ไหมที่ใช้ถักเสื้อตัวนี้นะคะ บุภาใช้วีนัสเบอร์ 20 นะคะ ไหมอันนี้มันจะเป็นเบอร์นี้นะ มันจะเขียวเขียวอ่อนๆเนาะ เขียวอ่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นเบอร์นี้ บุภาซื้อที่ตั้งหัวเสงนะคะ ตั้งหัวเสงม้วนละ 65 บาทค่ะ ตั้งหัวเสงเนาะ เขาจะมีไหมวีนัสขายอยู่ค่ะ บุภาจะชอบใช้ไหมเส้นใหญ่หน่อย ถ้าเบอร์ 16 มันถักยากค่ะ ก็เลยเอาเบอร์ 20 เนาะ เบอร์ 20 จะถักได้ง่ายกว่า หมดไหมไป 3 ม้วนนะคะ 3 ม้วน ประมาณ 2 ม้วนกว่าๆค่ะ 2 ม้วนกว่าๆนะ เพราะบุภาซื้อมา 4 ม้วนค่ะ 4 ม้วนก็เหลือม้วนนี้ม้วนหนึ่ง แล้วก็เศษไหมอีกประมาณครึ่งม้วน ก็หมดไปประมาณ ม้วนกว่าเองเนาะ ม้วนกว่า เหลือไหมอยู่นิดหน่อยค่ะ เหลือไหมอยู่นิดหน่อย ประมาณเกือบ 3 ม้วนนะ หมดไปประมาณเกือบ 3 ม้วนนะคะ ได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้แจ้งไหมแล้วเนาะ ส่วนเข็ม บุภาใช้ 0.95 mm นะคะ ใช้0บุภาว่ามันจะควักง่ายหน่อย อันนี้เข็มนะคะ อันนี้เบอร์ใหม่นะ เบอร์ใหม่ วิซัมเมอร์นี่นะคะวีนัสเบอร์ 20 เผื่อท่านผู้ชมจะไปถัก สีนี้บ้างนะ สีนี้ออกสวยนะ สีสวย บุผาถักดอกนะคะถักดอกที่เป็นสี่เหลี่ยมหลายท่านก็คงถักเป็นเนาะตัวนี้เนาะ คือดอกง่ายๆดอกง่ายๆนี่นะคะ พอบุผาถักเสร็จทำเป็นคอกระเช้าด้านหน้า ด้านหน้า5ดอกด้านหลัง5ดอก10ดอกนะคะ10ดอกแล้วก็ตรงหัวไหล่ ตรงไหล่เนี่ย บุผาขึ้นไป เนี่ยค่ะหัวไหล่ ขึ้นไปฝั่ง4ดอกค่ะหัวไหล่นะฝั่งนี้2ฝั่งข้างหลัง2 4ดอก นี่นะคะ ถักมันก็จะเป็นรอบวงเนาะส่วนตัวคอ ด้วยพอเราถักตรงนี้ค่ะคอมันจะกว้างบุผาก็ ถักขอบมันออกมานี่นะคะ1 2 3 4 5 6กี่รอบเนี่ย1 2 3 4 5 6 7รอบค่ะ7รอบแล้วก็มาเก็บตัว x มาเก็บตัว x 2รอบ รอบหนึ่งค่ะรอบหนึ่งเก็บตัว x 1รอบนี่นะ คอมันก็จะฟิตเข้าเนาะเนี่ยค่ะ พอถักตัวนี้ออกมาจากที่คอมันกว้างๆใช่ไหมคะมันก็จะได้คอแบบพอดีของเราแล้วก็มาเก็บ ปิดตัวนี้ไม่ให้มันย้วยเนี่ยค่ะตัว x เนาะไม่ให้มันย้วย ทีละหน่อยส่วนแขน ก่อนจะต่อออกนี่นะคะตรงที่จะต่อนะ เนี่ยค่ะ ก็ทำห่างๆเนี่ยค่ะทำแขนเนี่ยช่วงหนึ่ง ช่วงดอกมันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือประมาณดอกหนึ่งเป็นช่วงหนึ่งดอกนี่นะคะเป็นช่วงหนึ่งดอกนะเนี่ยค่ะ เนี่ยนะ แขนมันจะไม่ ได้กว้างมากนะคะเนี่ยนะ ตามดอกมันที่ตามวงแขนนะคะแล้วก็ถักต่อออกมา ถักต่อออกมาพอมาถึงปลายแขนนะคะพอมันชนดอกตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้เราก็เก็บให้มันทึบหน่อย แล้วก็เก็บขอบอีกทีหนึ่งค่ะ ทำขอบอีกทีหนึ่ง จะสังเกตว่าแขนเนี่ยค่ะ มันจะเหมือน บานๆนะคะ คือลักษณะแขนอย่างเงี้ยเราก็ถักเข้ามาปกตินี่แหละค่ะแต่พอปลายมันจะเหมือนออกบานๆนิดนึง แต่อันนี้คือแขนจะไม่ได้เอายาวมากเนาะไม่ได้ยาวมาก จากหัวไหล่ถึงวงแขนบุผาใส่เสื้อผ้าเป็นXXL นะคะ จากไหล่จนถึงปลาย23นิ้วค่ะ23นิ้ว จากไหล่ไปถึงปลาย23นิ้วนะ เดี๋ยวดูความยาว บุผาจะทำเสื้อไม่ได้ยาวมากนะคะไม่ได้ยาวเพราะใส่กับกระโปรงเนาะไม่ได้ยาวมาก อันนี้ ความยาว20ค่ะ ความกว้าง19ความยาว20นิ้วความกว้าง19นิ้วความกว้าง19นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตรงที่ พอดีคลิปนี้ไม่ได้มาสอนถักนะเพียงแต่เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วนะคะมาให้ท่านผู้ชมดู พอเราถักดอกแต่ตรงเนี้ยบุผาจะคะนะมันจะไม่ตรงนะคะตรงดอกมันเนี่ย มันจะไม่ตรงทีนี้พอถักรอบไปอะค่ะพอ ถักรอบตัว ด้วยแขนเสื้อตัวนี้บุผาทำค่อนข้างตัวเล็กนะคะ ถ้าเทียบไซส์ก็น่าจะเป็น XL อะ XL ธรรมดาปกติบุผาจะต้องใส่ XXL เนาะแต่อันนี้เป็น XL ธรรมดาตัวจะเล็กหน่อย ถ้าไซส์ผู้หญิงก็น่าจะประมาณ42ซึ่งปกติบุผาใช้44เนาะ แขนวงแขนเนี่ยบุผาทำพอดีตัว พอดีตัวเลยนะคะค่อนข้างฟิตเนาะ ตรงวงแขนเนี่ยบุผาเพิ่มนะคะเพิ่มโซ่มา เพิ่มโซ่ ตรงเนี้ยวงแขนมาเนี่ย15โซ่ท่านผู้ชมจะเอา20ก็ได้นะคะ20ก็ได้ตรงวงแขนเนาะ แล้วก็มาเพิ่มดอกเนี่ยค่ะจะสังเกตว่าดอกตรงเนี้ยเป็น2ชุด เพื่อให้ตัวเสื้อเนี่ยค่ะมันบานออกนิดหน่อยบานออกนิดหน่อยเราจะได้ใส่ได้ค่ะ อันนี้เก็บปกติเราเก็บลายใช่ไหมคะเก็บลายเนี่ยเรา ไปตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูตรงนี้ก็น่าจะทำได้อยู่เนี่ยนะ ทำตัวนี้ไปเราเก็บเว้นช่องนะคะ1 2 3 4 5 5ช่องเนี่ยค่ะ5ช่อง4หลักนะเว้น4หลัก4หลักเนี่ยค่ะถ้าเกิดถักวนไปแล้ว มันเหลือดอกเรามาใส่ตรงนี้นะคะตรงท้องแขนเนี่ย ตรงท้องแขนเนี่ยเพิ่มตรงท้องแขนนะคะ จัดดอกมันไม่ให้มาเพิ่มตรงนี้ บางทีเราไม่ได้คำนวณก่อนใช่ไหมคะมันจะไม่ลงตัวนะมันจะไม่ลงตัว เราก็มาเพิ่มท้องแขน เวลามาเพิ่มเรามาเพิ่มสองฝั่งนะคะฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้ด้วยเวลาเพิ่มท้องแขนเนี่ยค่ะ เพิ่มจุดให้มันเหมือนกัน เราก็กะดอกตรงกลางเนี่ยค่ะว่าเราจะเอากี่ดอกเนาะ เสื้อมันสวยอยู่นะคะเสื้อสวยอยู่นะ ลายถ้ามองภาพรวมเนี่ยค่ะสวยอยู่ เราก็ถักลงมาเป็นมันจะโปร่งๆนะมันถึงไม่เปลืองไหมนะเสื้อตัวนี้มันเลยไม่เปลืองไหมค่ะ เป็นลายโปร่งๆง่ายๆนะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเสื้อ ตัวไม่ใหญ่มาก คือถ้าบุผาหนัก70กิโลนะคะ70กิโล เสื้อตัวนี้ใส่ได้แบบพอดีพอดีตัวนะคะพอดีตัว <laughs> ต้องเน้นว่าพอดีตัว ค่อนข้างพอดีพอดีเนี่ยแขนจะออก แขนดูจะออกฟิตไปด้วยซ้ำไปนะถ้าลดน้ำหนักลงสักประมาณ 68 เสื้อตัวนี้จะใส่สวยมันก็จะมี ตรงไหล่นะคะมันจะไม่ขึ้นนะให้ดู มันอยู่ที่ นะคะ พอเวลาเราตรงแขนนะคะก็จะพอดีตัวอยู่นะเนี่ยแขนมันจะลอยนิดนึงลอยนิดนึงนะคะ เพราะว่าบุผาเนี่ยหนัก70ก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่นะถ้าลดได้มันจะลดต้นแขนลงได้ถ้าลดน้ำหนักได้นะ หมอเขาก็สั่งอยู่ให้ลดน้ำหนักนะคะพอเราใส่กับกระโปรงนะกับกระโปรงถ้าเกิดท่านผู้ชมไปถัก ไปใส่กับผ้าไทยไปใส่กับกางเกงไปใส่กับอะไร ถ้ามันไม่ยาวมาก มันก็สวยอยู่นะคะ คือเสื้อเนี่ยถ้าทำยาวก็ยาวไปเลยค่ะทำยาวก็ยาวไปเลยแต่ถ้าทำเสื้อประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เอาตัวประมาณนี้ก็ได้ ก็ถักได้ไวหน่อย เสื้อตัวนี้ก็เอามาแนะนำท่านผู้ชมลองถักกันดูนะผสมลาย อาจจะไม่ชอบตรงลายดอกตรงนี้ก็ได้ค่ะเราก็ ทำลาย ต่อตรงนี้มาก็ได้ค่ะ ลายดอกเนาะ อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าจะทำแบบไหนนะแต่บุภาว่าแขนประมาณนี้ ก็สวยดีนะคะมันจะแขนไม่ได้ใหญ่มากนะแขนเสื้อนะมันพอดีตัวคือถ้าเราทำพอดีตัวตรงรักแร้เนี่ยค่ะ ตรงแขนเนี่ยมันจะออกมาพอดีเลย ทีนี้ว่าถ้าของนางแบบเขาไม่มีเนื้อตรงท้องแขนนะเขาก็จะใส่สวย อันนี้ของบุภานี้หนัก70โล ก็ถือว่า อ้วนค่ะถือว่าอ้วนถือว่าอ้วนเลยแล้วก็มีพุงด้วยนะคะแต่ว่า พอใส่มองภาพรวมก็ดู ไม่ค่อยเห็นพุงนะ อันนี้อาจจะเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ คลิปนี้บุภาไม่ได้สอนถักไว้นะคะด้วยลายนี้เคยสอนถักอยู่หลายครั้งแล้วด้วยลายตรงนี้นะคะลายตรงนี้นะ เคยสอนถักไว้แล้วส่วนไอ้ตัวดอกเนี่ยค่ะก็เคยสอนถักไว้แล้วเพียงแต่ว่า เอามาผสมกันค่ะเอามาผสมกันเป็นเสื้อตัวนี้ เนี่ยค่ะ เวลาถักบุภาก็ถักต่อดอกก่อนนะคะต่อดอกให้ได้วงแขนก่อน ตรงคอเนี่ยมันกว้างใช่ไหมเราก็มาเก็บทีหลังค่ะ ต่อดอกเก็บทีหลังเนาะแล้วก็ทำพอตรงเก็บคอเราได้แล้ว เราก็มาถักแขนแขนนี่บุภาทำทีหลังนะทำทีหลัง ตรงตัวเนี้ยทำลงมาก่อนค่ะ แขนเนี่ยไว้ทีหลังเพื่อนเลยเนี่ยนะคะ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมอีกคลิปหนึ่งนะอีกเสื้ออีกตัวหนึ่งเนี่ยค่ะที่วันหยุดเยอะๆก็ได้เสื้อตรงนี้แหละค่ะมา2ตัวแล้วเหลืออีก2ตัวที่ยังไม่มาอันนั้นเป็นไหมพรมก็จะถักได้ไวหน่อยแต่อันนี้เป็นไหมซัมเมอร์ไหมซัมเมอร์เบอร์20เนาะ เนี่ยท่านผู้ชมลองดูเข็มก็ 0.95 นะคะมันควักง่ายหน่อย ลองทำกันดูค่ะก็ได้เสื้อสวยๆอีกตัวหนึ่งค่ะก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ